ครับในส่วนนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการที่จะตรวจสอบถึงข้อมูลที่เราบันทึกเข้าไปล่าสุดนะครับว่ามี ID อะไร เราจะตรวจสอบอย่างไร PHP นั้นได้เตรียมฟังก์ชัน 1 อันไว้ให้เราใช้กันนะครับ เรามาดูกันนะครับ สมมุติถ้าเรากลับไปดูที่ table เราก่อนนะครับ คลิกเข้ามา ตอนนี้เรามี Hope กับปอนนะครับ 21 กับ 20 ปีครับ ทีนี้เราจะ insert ข้อมูลเข้าไปอีกรายการหนึ่งนะครับ เป็นชื่ออื่นนะครับ ชื่อว่าอะไรดีครับ เอาเกมแล้วกันครับ อายุ 26 ปี เราจะมาดูกันนะครับ วิธีการตรวจสอบถึงรายการข้อมูลที่ถูก insert หรือเพิ่มเข้าไปล่าสุดนั้น เราต้องมีการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้กันครับ mysql insert id นะครับ parameter ที่ส่งไปให้ก็คือ link นะครับเราก็ต้อง echo ออกมาด้วย เพราะว่าผลลัพธ์จากการเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ จะส่ง ID ล่าสุดของข้อมูลที่เรา insert เข้าไปนะครับ ก็คือเกม 26 ID ของเราเป็นประเภท auto increment ใช่ไหมครับ เราไม่รู้เพราะมันเพิ่มตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ เราจึงต้องใช้ฟังก์ชันนี้ขึ้นมาในการตรวจสอบนะครับ เดี๋ยว latest id นะครับ insert แล้วกัน id ก็คือ id ที่มีการบันทึกเข้าไปล่าสุดนั้นคืออะไร เราจะมาดูกันนะครับ เราจะ insert เกม แต่เกมนั้น ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าจะเป็น ID อะไร เพราะเป็นประเภท auto increment เป็น integer ด้วย เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ กลับมาที่หน้า index ครับ กด refresh ครับ latest insert id เท่ากับ 3 นะครับ จริงหรือเปล่า เรามาดูกันครับ กดคลิกที่ student นะครับ table student เห็นอะไรไหมครับ id เป็น 3 แสดงว่าฟังก์ชันนั้นสามารถตรวจสอบ id ที่เรามีการบันทึกล่าสุดเข้าไปได้ ลองอีกครั้งครับเพื่อความชัวร์มันจะทำงานได้จริงหรือเปล่า เป็นชื่ออย่างอื่นนะครับ เอาเป็นจิมมี่แล้วกันนะครับ อายุ 21 ปีนะครับ เรามาดูกันครับ กลับที่หน้านี้ กด refresh C เห็นไหมครับ C นั่นก็คือ กดอีกครั้งครับ ก็คือจิมมี่จริง ๆ นั่นไงครับ ถูกบันทึกเข้าไปใน table เข้าไปแล้วครับ ครับ ก็จบลงในส่วนของวิธีการตรวจสอบ ID ที่ถูก insert หรือบันทึกเข้าไปล่าสุดนะครับ ก็เวลาเราใช้งานแล้วก็เรียกใช้งานฟังก์ชันนี้แหละครับ พารามิเตอร์ที่เราจะส่งไปก็คือ link นะครับ เป็นตัวแปรที่เก็บ การเชื่อมต่อของนี่ครับ ของที่ได้จากฟังก์ชัน mysql connect ครับ ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ